สองคันนี้มี Cruise Control เหมือนกัน แต่ว่าทำงานไม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไง เนี่ยครับ คันนี้ R12 นะครับ R12 จะมี Cruise Control มาให้ฝั่งซ้ายมือนะครับ เนี่ยการใช้งาน ก็คือสมมติพี่บิดไว้ที่ 100 ใช่ไหม แล้วพี่ดันสวิตช์ on มาทางขวาเนี่ยปุ๊บ ดันขึ้น ความเร็วจะล็อกไว้ที่ 100 100 เลย แล้วถ้าพี่ดันขึ้นอีกทีนึงก็จะเป็น 101สมมติอยู่100พี่ดันค้างก็จะเป็น 110 ถอยหลังก็จะลด 1 ถอยหลังค้างก็ลด 10เนี่ยการควบคุมความเร็วก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วการยกเลิกก็คือกำเบรกกำคลัตช์แตะเบรกหรือว่าบิดคันเร่ง ถ้าความเร่งเร่งความเร็วให้มันเกิน100อ่ะไอ้ cruise control ก็จะไม่ทำความเร็วเพิ่มขึ้นตามอันนี้คือ cruise control ปกติ ส่วนอันนี้ครับ อันนี้จะมีระบบเข้ามาใหม่ครับ เรียกว่า Adaptive Cruise Control ใช้งานคล้ายๆกันครับพี่ ก็คือเนี่ยดันซ้ายขวาขึ้นลงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีตรงนี้ครับ จุดสังเกตเลย ข้างหน้า จะพบในพวกตระกูลพวก1,300พวก RT 1250แล้วพวก R18 K16 เนี่ยครับ ACC Adaptive Cruise Control แล้วก็จะมีเรดาร์ตรงนี้สำคัญพี่ห้ามเอาสติกเกอร์มาติด หรือว่าแผ่นอะไรมาบังเด็ดขาด ไม่งั้นนะ การทำงานของระบบมันจะรวน การทำงานของระบบ Adaptive นะครับ ก็ทำงานคล้ายๆคล้ายๆปลาโลมาพี่ที่มันจะส่งสัญญาณไปใช่ไหมแล้วมันก็สะท้อนกลับมา อย่างอันเนี้ยสมมติความเร็วเท่ากันครับ 100 คันหน้าพี่อ่ะวิ่งอยู่ 90 สมมติตอนแรกพี่มาโล่งๆเลย9 100ปุ๊บคันหน้าพี่วิ่ง 90 รถคันนี้ก็จะลดความเร็วลงโดยอัตโนมัติเหลือที่ 90 เท่าคันหน้า พอคันหน้าเขาเติมคันเร่งขึ้นไปปื๊ดเป็น 95 คันนี้ก็จะเติมไปตามกันไปเป็น 95สมมติคันหน้ามันเติมเกิน100ไปแล้ว คันเราจะอยู่ที่ 100 นะครับ ตามที่เราเซตไว้ อันนี้ก็จะสะดวกกว่า cruise control ปกติก็คือมันมีการช่วยเพิ่มลดความเร็วให้เราโดยที่เราไม่ต้องปรับขึ้นลงและนี่ก็คือสาระเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ Adaptive Cruise Control กับ Cruise Control ธรรมดา ก็ถ้าแบงค์มีสาระเพิ่มเติมเกี่ยวกับ BMW Motorrad ก็จะพยายามมาแชร์ลงโซเชียลให้พี่ๆดูนะครับเพื่อเป็นความรู้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับรถให้กับพี่ๆหลายๆคน คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ